ต้องหอมแก้มใหญ่ ขอบใจ หอมแก้มเด้อ
แก้มกัน
ขอขอหอมด้วย บ่ได้ อันใด
แล้วมาดูกันครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่สปปลาวเป็นยังไง ที่นครหลวงเป็นยังไง คนเยอะขนาดไหน และประเทศอะไรเยอะที่สุดครับ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถึงสปปลาวแล้วนะครับ เพิ่งถึงเดี๋ยวนี้เลยฮะ แล้วผมก็เข้ามาที่โรงแรมลาวพลาซ่านะครับ เป็นโรงแรมใหม่ที่ผมยังไม่เคยมาพักเลย แล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันใกล้มากๆเลย ใกล้แคมโขง ใกล้น้ำพุนะฮะ เดินไปนิดเดียวก็เป็นน้ำพุ น้ำพุก็คือเป็นสถานที่ที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ แล้วเขาปรับปรุงใหม่สวยมากๆเลย แล้วจากน้ำพุนั่นน่ะสามารถเดินทะลุไปถึงที่เซ็นเตอร์พอยต์ได้นะครับ แล้วก็เดินไปที่แคมโขงได้ครับ แล้วผมโชคดีมากๆเลยวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตรงข้างๆนี่เองครับกำลังจัดงานอาหารลาว ซึ่งเป็นเทศกาลอาหารนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปคือ เห็นจากข้างบนเลยว่ากำลังจัดงานอยู่ครับ แล้วก็เย็นนี้ครับม่วนซื่นฮะ
ถือว่าสำหรับกิจกรรมมวลๆแบบนี้ อย่าลืมกันแล้วกันสำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะร่วมแข่งขันเนาะ
ผมเห็นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าบอกว่ามีงานมาแล้วประมาณ สี่ห้า วัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปครับ แล้วไม่แน่นะฮะนัดน้องกี้กับน้องอ้อยไว้ครับ เราจะไปเล่นแคมโขงกันครับ แล้วอาจจะเดินเซ็นเตอร์พอยต์นะฮะ แล้วมาดูกันครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่สปปลาวเป็นยังไง ที่นครหลวงเป็นยังไง คนเยอะขนาดไหน และประเทศอะไรเยอะที่สุดครับ จื้อได้บอนี่น้องออโต้ใช่ปะใช่ปะน้องออโต้ที่พูดคำว่าอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง แม่นแล้วโอ้เก่งเลย วันนี้เราจะไปเที่ยวกันเนาะจะพาจะพาไอ้ไปไหน จะพาไอ้น้องไปเที่ยวแคมโขงไหม
แคมของ
ไปไหมไปดูม้ากันเนาะวันนี้นะฮะผมพักอยู่ที่ลาวพลาซ่าครับโรงแรมลาวพลาซ่านะแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับแคมโขงมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้มีหอวัฒนธรรม มีงานอาหารลาว เดี๋ยวเราไปแคมของกันนะ แล้วเราก็มานั่งกินอาหารตรงนี้กันนะ โอเคไปอืม <laughs> สุดยอด เก่งหลาย <laughs> ไปกันไปกันกระโดด วันนี้ผมมาเจอพี่เขานะครับ พี่เขาอะเคยขับรถทัวร์ให้กับผมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมที่ไทยลาวอะไปด้วยกัน
ครับครับ ครับ ครับ
ถามหน่อยสิว่าตอนนี้คนที่มาท่องเที่ยวที่สปปลาวส่วนใหญ่เป็นชาวอะไรอ่ะ ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศจีนเกาหลีไทย
ประเทศจีนเกาหลีแล้วก็ไทย
ไทย ครับ
ตอนนี้ไทยเข้ามายังยังเยอะอยู่บอ
ไทยก็มามาบ่เยอะมาได้มามาแต่ช่วงวันหยุดเยอะ
อ๋อช่วงวันหยุดเยอะอย่างเช่นพวกเทศกาลเงี้ยเหรอครับ
ครับ ครับครับเพราะว่าจีนเข้ามาไล่ทุกวันนี้เกาหลีเข้ามาไล่
อ๋ออ่ะ โอ้จีนเข้ามาหลายเกาหลีเข้ามาหลาย
เออ ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยก็จะต้องรอ รอช่วงเทศกาลวันหยุดยาวๆงี้
ครับ
อ๋ออ่าฮะ
ช่วงสงกรานต์นี้คนคนไทยจะมาเที่ยวไล่มาเที่ยวเยอะ
โอ้คนไทย
ที่หลวงพระบาง
อ่า ผมก็ไปหลวงพระบางเหมือนกัน
ครับ
เจอกันนะ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจที่ทักทายเด้อ
ครับครับ ครับขอบคุณครับครับ
เนี่ยครับจากโรงแรมลาวพลาซ่านะผมเดินข้ามถนนมานะครับแล้วผมก็เดินตรงมาเนี่ย สิ่งที่เห็นข้างหน้านั่นคือน้ำพุเลยนะครับและน้ำพุเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของใจกลางเมืองเลยครับซึ่งตรงนี้นะฮะเราสามารถจะเดินไปที่เซ็นเตอร์พอยต์ก็ได้นะครับแล้วก็เดินไปที่แคมโขงฮะใกล้นิดเดียวเลย วันนี้ผมมาเจอนะฮะแฟนพันธุ์แท้เลย
สบายดี
สบายดีน้องติ๋ม
สบายดี
พี่โจมานะผมเดินมาจากลาวพลาซ่าแล้วเดินมา คนเยอะบอ
เยอะ
คนเยอะนักท่องเที่ยวหลายบอ
หลาย
ชาติใดประเทศใดมาเยอะที่สุดตอนนี้
ไทย
ไทย
ทางต่างประเทศจีนแล้วก็เกาหลี
โอ้ยจีนเกาหลีเข้ามาเยอะไหมช่วงนี้
หลาย
อ๋อไทยก็เข้ามาเยอะนะ
หลาย
โอ้ยแล้วเป็นไงบ้างฮะสบายดี
สบายดี
ขายดีเด้อม่วนๆเด้อ
แม่โดยขอบใจ
ขอบใจเด้อ
โดย
เจอกันบ๊ายบาย ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นสวนสนุกนะครับเป็นแคมป์ของ ซึ่งจะเป็นที่เด็กๆที่เขามาเล่นกันเนอะ พาน้องออโต้มาเล่นสวนสนุกนะไปปะ ข้างล่างไปไหม ไปเนอะ วันนี้ผมมาเจอแฟนเพจนะมาจากฝรั่งเศสนะครับ อ๋อมากลับมาบ้านกันเยอะเลยเนาะ
จะสามสี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดปีอยู่ที่ฝรั่งเศสเหรอโอ้แล้วกลับมานานบ่ที่นี่
กลับมาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอ๋อเที่ยวมันม่วนเด้อขอบใจที่ทักทายเด้อขอบใจเด้อ ตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนหน้าฝนเนี่ยหน้าน้ำเยอะๆเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นแม่น้ำโขงนะแต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งครับก็เลยทำให้เกิดแผ่นดินที่งอกออกมา เราจะเห็นว่าแม่น้ำโขงเนี่ยจะแคบลงเลยและตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่มีการ ขี่ม้ากันตอนเย็นๆแล้วก็มีร้านอาหารชิลๆเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นทางฝั่งไทยเนี่ย ใกล้มากๆเลยทางฝั่งนั้นคือสีเชียงใหม่ครับ
วันศุกร์ตัวไหนว่างแน่
เป็นเจ้าของที่นี่เหรอครับ
เพิ่น
อ๋อเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
นั่นก็เป็นเจ้าของเพิ่น มาแม่ดาเดิน
บรรยากาศดีเลยเนาะที่นี่เนาะ
มันอยากอากาศร้อนหน่อยนึงมื้อนี้บ่แม่นมื้อนี้แหละสองสามมื้อหลังนะ ร้อนหลาย
ขี่บ่
แล้วแล้ว
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะตรงนี้นะ นี่คือขี่ไปถึงตรงนู้นได้เลยเหรอ ชื่อแก้วอ่าแก้ว เขาสั่นเหรอเนาะเขาสั่นใช่ไหมลองจับตรงนี้สิ
ออโต้
ลองจับตรงนี้สิ โอเค <laughs> พร้อม
พร้อม โอเค ยิ้มแน่ แน่ก็ลูกบ่เฝ้ายิงบ่เฝ้ายิง
โอ้ย มันเด้งมานี่แล้ว อย่ายิงเด้อ คือกัน นี่ผมเดินกลับมาที่ลาวพลาซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไปความโขงครับ แล้วผมเนี่ยจากตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าโรงแรมนะฮะ แล้วผมออกมาจากที่โรงแรมเนี่ย แล้วเดินเลี้ยวขวามือแค่ตรงนี้เองครับ เราก็จะเจอหอวัฒนธรรมนะครับ ตอนนี้เขาจัดงานอาหารนะครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่มากๆเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วโรงแรมลาวพลาซ่าเนี่ยใกล้มากๆเลย เป็นศูนย์กลางมากๆ ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยจะไปเซ็นเตอร์พอยต์นะ เมื่อกี้ที่ผมไปเนี่ยไปแคมโขงครับ แล้วนี่เดินเพียงแค่ประมาณไม่ถึงร้อยเก้าอ่ะ ผมเจองาน food fair เป็นงานใหญ่มากๆเลยครับ แล้วมีร้านสเวนเซ่นด้วยอยู่ข้างหน้า น้องกี้กับน้องนีนะฮะ พาเราไปเที่ยวนะครับ งาน food fair ครับ ที่หอวัฒนธรรมนะ ที่ผมเข้ามานี่คือหอวัฒนธรรมนะครับ เขาทำการจัด food carnival ครับ เป็นเทศกาลอาหารนะ ต้องหอมแก้มใหญ่
ขอบใจ
ขอบใจ หอมแก้มเด้อ
แก้มกัน
ขอขอหอมด้วย บ่ได้ อันไหนจะปิดไปเด้อ แต่มันก็ยังถ่ายอยู่นะ ไป
จะได้หากัน วัน วันนี้วัน วันที่เราเลิกกัน วันที่ขาดสำคัญ
นี่มากินอาหารทะเลที่สปปลาวเลยนะ โอ้ น่ากินเนอะ นี่จัดมาแบบว่าสี่วันแล้วนะ วันที่ห้าแล้ว คนหลายปะ สบายดี สบายดี นี่มีต๊อกบกกีนะ ที่สปปลาว สบายดี คนเยอะบ่ คนหลายบ่ คนหลายเนาะ โอ้วันสุดท้ายเนาะ นะมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วทุกวันคนเยอะปะ สองโมงเนี่ยเพิ่งจะมากัน
ประมาณเจ็ดแปดโมง
ถึงจะแบบคนหลาย นี่คืออะไรฮะ
มะเขือ
มะเขือ
โดยมะเขือใส่ซอสกระเทียมแล้วก็มีหมูสับ
โอ้ น่าสนใจมากเลยเป็นมะเขือ แล้วถ้าเกิดเป็นหอยนางรมล่ะ
หอยนางรมอาจจะเป็นมีซอสกระเทียมพริกหรือว่าจะเป็นสดก็ได้
อ่า นี่ถ้าเกิดเป็นหอยนางรมนี่ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวหนึ่งสามห้าพันกีบ
สามห้าพันกีบก็อยู่ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบบาทนะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอง โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเหมา
เลย ลองชิมเด้อ
ขอบใจเด้อ
อันนี้แม่เจ้าเอาไว้แล้วแม่นบ่
โดยมีอันนี้เอาให้ป่าไว้ให้
โอเคโอเค
อันนี้สุก
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะใครที่ว่าเป็นเบาหวานแล้วก็หลีกเลี่ยงเราบ่อยากจะกินน้ำตาลแบบนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกเพราะว่าเพราะว่าบ่มีน้ำตาล
โอ้บ่มีแอลกอฮอล์
แล้วก็บ่มีแคลอรี่
ตัวนี้บ่มีแอลกอฮอล์กินได้
อ่าบ่มีแอลกอฮอล์
เนาะจะดื่มจากปองสองปองก็สามารถดื่มได้
พี่น้องเอาตัวใด
เอาแอลกอฮอล์
สำหรับตัว
เอาแอลกอฮอล์
ตัวไหนยากสุดอาหารเลย
อาจจะเป็น ชูชีที่มีปลาหมึกมันเหนียว
โอ้ซูชิที่มีปลาหมึกมันเหนียวหนึ่ง let's go ไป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 โอ้โหโอ้โหใจเย็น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 เย็นไปแล้วตอนนี้โอ้โหดูเดือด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 น้ำความ ดูเดือดดูเดือด ดูเดือดโอ้วันนี้ดูเดือดอีหลีเว้ย เอาไปไปเลยไปเลยโอ้โหนุ่มโทนี่บอสสนแล้วตอนนี้บอสสนใหม่แล้ว บอสสนใหม่แล้ว มาเพื่อคว้ารางวัลโดยเฉพาะ ถือว่าสำหรับกิจกรรมม่วนๆแบบนี้ อย่าลืมกันแล้วกันสำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะร่วมแข่งขันเนาะ
หนึ่งสองสามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง THAILAOtogether แน่เด้อ